อ้าวกราบสวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ FC นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ กราบสวัสดีไปยังแฟนเพจบ่าวรถไถเงินล้านครับ โอ้โหอยู่กับวัยรุ่นนักการพืชผลครับ Kubota L5018 SP นะครับที่ โอ้ยคัก วันนี้มาแพ็ก3นะอีกคันหนึ่งเติมน้ำมันอยู่แป๊บนึงครับ บ่ได้เขา เล่นกล้องน้ำมู อุ้ย มีแต่บูบู นี่ ถอยหลัง3เลยส่วน ดันยี่3โซ่วังกันนะหัวหน้า โอ้ถูก โอ้บูเข้ามาหัวหน้า นี่ มันเป็นยังไง เอ้ย เออ หักหักหัก เบิ้งในท่อกระจักนะว่ามันแห้งสักไหนลมพัดท่อจนเอ็นลบหลัง เอาผ่านไป คันไม้สวนไล่ขึ้นมา นี่ กบเต็มใบเลยนี่ยังว่า นี่เด็ดตะการเขาอยู่ดีทีมงาน มีแต่คักอือ อุ้ยขากี่ดิน ไม่น่าให้บอกไง สามขั้นนะสามขั้นอัดออกอัดออกเลย50บ่ต้องสาม นั่น หันมาแล้วครับ พวดพวด พวดเอาบางทีอ่ะ เตยตอน เอ้ยรอบตัดเคยเห็นอยู่ว่าดันดินเต็มใบแล้วรอบตัดบ่เห็นมาเบิ่ง โอ้ ยคักหัวหน้าสจ แน่นอนแน่นอน ไปว่าดันดินนี่มันกว่าไถนาอีกเขาบอกซื่อได้ เข็นกำลังคัก นาน ฟังเสียงกระโดดเลยเว้ย เอ้ยกบ เบรกไว้ก่อนวะ คักเลยเว้ย ในมีดใสวันแวน นี่แหกสามมา โอ้ยเสียงก็กินขาดเหยียบขึ้นนี่แมันพัดพัดหลุด ถอยหลังไปเริ่มต้นใหม่ โอ้ย จัมโบ้มาบาดนี้ แน่นอนอีหลีว่ะ L50 มันอืด มันอืด ผู้ใดล่ะว่า มาเบิ่ง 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 รุ่นนี้บ่มีอืด มา เจาะดินแข็งๆ มา ดินแข็งง่ายอีหลีเลยนี่ เอ้ย เอา เหยียบใส่กันเบิ่ง โอ้ย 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 โอ้ ไปเลยเว้ยเพิ่นนี่ โอ้ย ถอยสามลงไป บ่ซื้อก็ซื้อ L50 นี่ เชื่อข้อยนี่ มันแฮง เอา บึ๊บ เฮ้ย ว้าย ถอยสามเดียดโลด เออ คักเลยว่ะ ว้าย กบล้ออ้าวล้ออ้าวมาคักอีหลีเลย ใบมีดนี่ใสแจ๋ว แต่ละคัน โอ้ คักอีหลีวะ หน้างานเขา แม่โพด นี่ เฮ้ย เขาสิวางแผนให้ข้อยถ่ายคลิปไว้นี่ ลากดินมาอัดไว้แล้วกันว่าซั่น มาก็สิโยมมาแต่เดียว เฮ้ย มีเลยก็คักพู้น เน็กออก เน็กออกเลย เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ